ใครถ่ายอ่ะแก
สวัสดีทุกคนพบกับเพจใครถ่ายอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากำลังจะไปชะอำเป็นรอบที่ล้านแล้ว วันนี้เนี่ย เราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปนอนรถบ้านกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวไปดูข้างหน้านะว่าที่พักเราจะเป็นยังไงไปดูกันเลยข้างหน้า ทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วทุกคน ที่พักของเราอยู่ที่หาดเจ้าสำราญชะอำนะครับ ชื่อว่า Loft Caravan เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศเนาะอันนี้มาจอดรถ นี่ ไม่มีคนเลยทุกคนก็คือว่างมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินข้างในกันนะครับ นี่ทุกคนเข้าไปแล้ว เรามาถึงตอนบ่ายสามแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปที่พักกันทุกคน
เอออยู่หน้าหาดเลย
หาดเจ้าสำราญ โอ้ยทุกคนบรรยากาศดีมาก อืม อันนี้เหรอครับ ทุกคนได้หลังนี้นะหน้าหาดเลย นี่นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูห้องนะ เราได้ห้องที่ห้าอยู่หน้าหาดเลย นี่ นี่ โอ้ย แคบๆเหมือนรถบ้าน ห้องนอนทุกคน มีทีวี มีแอร์ ก็คือถ้าใครนอนตรงนี้แล้วแอร์หล่นนี่ก็คือตายนะคะ อันนี้มี ที่ ที่นั่ง อันนี้เรามาดูห้องน้ำกันทุกคน อันนี้ห้องน้ำนะ เนี่ยก็คือแค่นี้เลย แค่นี้เลย อารมณ์เหมือนแบบ ห้องน้ำใน ในขบวนรถไฟเหมือนกันนะ <laughs> ดูห้องอาบน้ำทุกคน คือเล็กๆเลยทุกคน ยืนท่าไหนก็คืออาบท่านั้นนะทุกคน อีเพื่อนที่มาด้วยอีกนิดนึงมันเข้าไม่ได้แล้วนะ ออกไปข้างนอกก็คือ นี่เลยสระ เป็นทะเล แล้วก็มีสระว่ายน้ำให้แช่ด้วย
ใครถ่ายอะแก
เป็นไงบ้างทุกคนบ้าน <laughs> รถบ้านที่เราไปพักเมื่อวาน ก็วันนี้ก็กลับกันแล้วนะครับ ระหว่างทางเดี๋ยว เออเราจะหาที่แวะจอด ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เป็นคาเฟ่ คาเฟ่ลับ เป็นคาเฟ่ลับนะครับ ชื่อว่า Tumlay Cafe and Bar นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าดูจากข้างนอกแล้วแบบบรรยากาศดีมาก เป็นไงบ้างทุกคนก็สำหรับวันนี้นะก็เป็นเอ่อคลิปสั้นๆนะที่เรามานอนรถบ้านกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ย เอ่อใครจะตามก็สามารถตามมานอนกันได้นะที่ Loft ที่ <laughs> อะไรนะ
คาราวะ
Loft Caravan Resort นะครับ อยู่ที่ชะอำนะครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะครับ ส่วนที่ใครชอบคลิปนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ และก็กด Subscribe แต่ว่าใครจะติชมอะไรก็สามารถติชมได้ใต้คลิปเลยนะครับผม
ด่าได้ ด่า
<laughs> วันนี้นะครับจะลาไปด้วยบรรยากาศชิลๆของร้าน ยังคิดชื่อร้านไม่ได้เลย
ล็อบคาราวาน
<laughs> ไม่ใช่ Loft Caravan ของร้าน ทะเล
ทำเล
ทำเล อะไรอะ
ทำเลนั่นแหละ
ทำเล ทำเล Coffee and Bar เหรอ
ใช่คาเฟ่แอนด์บาร์
อ๋อ ทำเล Cafe and Bar นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เออ ขอบคุณนะ
หืม
ขอบคุณนะ
หมดตัวแล้ว
มีมีอะไรจะพูดไหม
ทริปสุดท้ายแล้วไม่มาแล้ว
<laughs>
ไม่มาเป็นแขกรับเชิญแล้ว
ไม่มาชะอำเหรอ เรามาบ่อยนะ
ไม่มาเป็นแขกรับเชิญแล้ว
อะไรอ่ะ
รอบหน้าจะไปไหนก็เชิญ
รายงานตัวหน่อยชื่ออะไร อาจจะได้มารอบหน้าอีก
ชื่อน้องไนท์ครับ
สำหรับคนที่อยากให้ พี่ไนท์มาอีกนะครับ ก็กดไลค์แล้วก็กดเรียกร้องกันมาเยอะๆนะครับ เขาบอกว่าทริปหน้าเขาอยากจะมาอีก แต่ต้องรอดูว่าจะสนับสนุนเท่าไหร่ ถ้าสนับสนุนเยอะจะให้มาอีก
ไม่มา ไม่มาแล้ว
ไม่มาเที่ยวเหรอ
ไม่มากับมึงแล้ว
บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย บายกัน
บ๊ายบาย
ใครถ่ายอ่ะแก